ไหมคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเล่นฟิตเนสซะเยอะคือ
อืม
时间距离。
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งนะคะให้กับแฟชั่น presentation ของเรานะคะจาก Beneunder นะคะและสี่หนุ่มของเราในวันนี้ค่ะ คุณฟอสนะคะ คุณบี้ อย่างที่บอกว่าเป็นแบรนด์ที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมให้คนเนี่ยออกไปทำกิจกรรมไปใช้ชีวิตกันข้างนอกนะคะ เรียกว่าใครที่เป็นสาย outdoor activity เนี่ยตีกอล์ฟ เดินป่า แคมปิ้ง outdoor วิ่ง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันนะคะใส่ออกมาจากบ้านอะ นะคะ หล่อเท่หน้าตาดีกิจกรรม outdoor แบบนี้มารวมตัวกันเยอะที่สุดเลย
ครับผม
โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวให้ทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ก่อนเลยค่ะทีละคนเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อฟอนนะครับ
อืม คนแรกน้องฟ้าต่อไปค่ะ
สวัสดีเลียมครับผม บี้ครับบี้ครับสวัสดีครับ
คุณมี่นะคะ ต่อมาค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมโอมสาลิครับผม
นี่ อยากคนนี้เข้ายิม
ครับ
ทุกทุกวันเลย
อืมใช่ครับ
อ่าพูดถึงไลฟ์สไตล์ตัวเองนิดนึงค่ะ ช่วงนี้แบบฟิตอะไรหรือมีเป้าอะไรในตอนนี้ไหมคะ
ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะเล่นฟิตเนสซะเยอะคือปกติก็เล่นฟิตเนสอยู่แล้วช่วงนี้ก็เล่นกันให้บ้าไปเลยครับใช่
อืม ค่ะ ยก weight จนแบบหนักหน่วงไปเลย
ใช่ครับก็พอดีว่าช่วงนี้ก็เตรียมตัวเปิดกล้องอยู่อะไรครับก็ Scarlet Heart Thailand มันต้องแบบหุ่นก็ต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวใส่
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
เออเนี่ยแหละใส่ไปเล่นเลยใช่
อืมค่ะ อย่างเงี้ยถ้าเกิดเวลาเราเข้ายิมยกเวทเราจะมองหาเสื้อผ้าแบบไหนแนวไหนเป็นพิเศษ
ก็ถ้าสำหรับฟอสก็ถ้าเสื้อผ้าก็ต้องเป็นเหมาะสำหรับแบบใส่กีฬา active ก็ต้องเนื้อบางเบาใส่ง่ายแล้วก็ซักแห้งไวแล้วก็ไม่อมน้ำ
ค่ะ อืม
ซึ่งแบรนด์ Beneunder ก็คือตอบโจทย์ผมเลยใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นคนชอบใส่เสื้อผ้าที่แบบคุมโทน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ตอบโจทย์ทุกอย่างแล้วก็สมมติว่าถ้าวันไหนไปไป
ค่ะ
outdoor ไปวิ่งอย่างเงี้ยก็มีพัดลม
โอ้สำคัญ
สำคัญนะ
ค่ะ ต่อมาค่ะ คุณบี้ค่ะ
ครับก็สำหรับผมก็ผมจะชอบแมสของเขาอะ
กิจกรรม อืม
เพราะว่าผมผมตีกอล์ฟบ่อยฮะแล้วก็
อืม
มันโดนแดดตลอดอะที่เราเห็นในเมืองจีนนะฮะที่สาวๆเขาปิดปิดแบบปิดเหลือแค่
อืม ปิดหมดเลย
ครับ
ลูกตาจริงๆมันดีมากนะเพราะว่า
ค่ะ
บางทีเราแค่ปิดแค่แมสอะคือ เราใส่หมวกแต่ว่าแสง ยู วีเข้ามามันก็ทำให้หน้าเราเป็นคนละสีได้แต่ว่าทางแบรนด์ทางแบรนด์
มันโดน ค่ะ
Beneunder เนี่ยผมไปลองแมสของเขาแล้วคือ
ค่ะ
ปิดได้ดีมากๆนะผมว่าไม่รู้เขาใช้เทคโนโลยีแบบที่แบบทันสมัยมากที่ทำให้มันสามารถที่จะปิดได้ทั่วหน้าเลยตัวนี้คือ
ค่ะ ค่ะ
special มากครับผมว่าจะสอยสักสิบอันเอาไปแจกเพื่อนนะ
อ่า นี่คือเหมาะสำหรับคนที่ตีกอล์ฟ
นะ ตีกอล์ฟนี่เหมาะ
เออเสื้อผ้าก็หาได้นะมันจะได้
ครับผม เสื้อผ้านี้ชุดนี้ไปได้เลยช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะนี่คือโดนฝนนี่คือวงผิวเหมือนเดิม
เออ อ่า นี่ วงไม่เปลี่ยนวงไม่เปลี่ยน
จริงครับ ไม่เปลี่ยนนะ
นีออนเลย
ใช่ครับผม
<laughs> ต่อมาค่ะ
ครับผมก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับคือจริงๆผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย outdoor
อ่าชอบวิ่งแล้วก็
แล้วเป็นสาย city run พี่ใช่
อ่า
คือจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าจริงๆการที่เราเป็นสาย city run เนี่ยเราจะต้องเจอแดดแน่ๆอยู่แล้วแล้ว
ค่ะ
ช่วงที่ผมไปแบบ fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยคือผมไปวิ่งทุกประเทศเลยนะครับแต่ว่าปัญหาเลยคือเวลาเราวิ่งแล้วแดดมันออกอ่ะเราเป็นคนคล้ำง่ายเราก็แดดออกปุ๊บเรากลับเลยอะไรเงี้ยยังไม่ทันได้วิ่งถึงไหนเลยเลยรู้สึกว่าจริงๆผมชอบมากคือเสื้อแขนยาวคือเขาคุมเหลือแค่นิ้วแล้วถ้าเอาฮูดขึ้นมาอีกเหลือแค่ตา
ค่ะ อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คือปิดถึงจมูกเลยอย่างเงี้ยรู้สึก
ลองลองได้ไหม อันนี้ทำได้ไหมคะ
อันนี้
อ๋อ อันนี้คนละคนละ
ถูกล็อกไว้ครับพี่
เอาถือล็อกไว้ฮะ
โอเค เออแต่เหมาะเหมาะ
ครับผม ปิดดีปิดดี
ใช่ปิดดีครับก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากๆชอบมากๆเลยครับ
อืม ค่ะ
ผมถ้าชอบมากๆนะครับ คือหมวกครับผม
อ่า
คือผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย แล้วก็ชอบการแต่งตัวด้วย แล้วก็รู้สึกว่าหมวกเนี่ย
ค่ะ
ปกติเราวิ่งอย่างเงี้ยครับผมผมผมจะค่อนข้างอึดอัดหัวมากๆ
ครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างทึบ
อืม มันละอุไหม มันร้อนๆเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็พอได้ลองของ Beneunder นี่รู้สึกว่ามันโปร่งมาก แล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ใส่
อืม ค่ะ
อ่า
ครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือพกพาง่ายมากครับ
ค่ะ
ใช่
มันเบาด้วยครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับผมซักก็แห้งได้ไว
อืม เห็นไหมตอบโจทย์ทุกๆไลฟ์สไตล์แล้วก็แบรนด์นี้เขาอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนออกไปใช้ชีวิตกันข้างนอกนะคะ
ครับก็อยากจะชวนทุกคนนะครับก็ใครนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็ลองนะครับหาแรงบันดาลใจจากการหาแบบเสื้อผ้ากีฬาสวยๆใส่ซึ่งแบรนด์ Beneunder เนี่ยตอบโจทย์ก็ลองดูนะครับเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้แบบว่าออกมา
อืม จริงค่ะ
active ด้วยกันอะไรนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเพราะว่าแบรนด์ Beneunder เสื้อผ้าเขามีหลากหลายกีฬาไม่ว่าคุณจะเล่นกอล์ฟฟิตเนส
ค่ะ อืม
running trekking มีหมดทุกอย่างก็ฝากด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ
ครับน้องพูดหมดละ
ครับใช่ครับผม
ผมไม่รู้ว่าข้างหลังนี่จะพูดอะไรต่อเดี๋ยวพี่จะเก็บให้คือผมมาชอบแว่นนะครับผมชอบแว่นของ
ครับ ครับ
Beneunder ด้วยก็ แบรนด์ Beneunder ไม่ใช่แค่กันแดดอย่างเดียวฮะสำหรับผมก็มีความแฟชั่นนะผมว่า
ครับ
อืม
ชีวิตประจำวันใส่ออกไปข้างนอกเนี่ย หล่อสวยนะฮะยังไงก็มาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสองนะฮะยังไงก็ฝากช็อป
ครับ
Beneunder ด้วยครับ
ค่ะ
อืมเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับพี่
น้องเฟิร์ส น้องเฟิร์สบ้าง
ยากสุดเลย
เอา ครับ
ต้องเริ่มคนแรกฝั่งนี้บ้าง
ครับผมจริงๆ อย่างที่ทุกคนบอกมาเลยก็รู้สึกว่าจริงๆแบรนด์ Beneunder เขาทำสนับสนุนให้ทุกคนอะออกมาใช้ชีวิตทำกิจกรรม outdoor มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเอาจริงๆประเทศไทยร้อนมากแล้วก็มีแดดอะไรเงี้ยทำร้ายผิวอะไรเงี้ยครับสำหรับสาวๆนะครับผมที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ดูแลผิวเหมือนกันอะไรอย่างงี้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะหากันแดดจากไหนจริงๆผมว่าแบรนด์
อืม อืม
Beneunder นี่เหมาะกับทุกคนมากเลย
ค่ะ อืม
ล่าสุดผมก็คือแบบชวนน้องเริ่มชวนน้องออกไปวิ่งแล้ว
เราไปวิ่งกันมา
อ่า
ใช่ก็คือท้าแดดเลยไม่กลัวเลยครับ
ค่ะได้วิ่งยาวๆแล้วด้วยไม่กลัว
ใช่ สนใจไปวิ่งด้วยกันไหมครับ
โอ้ยสนค่ะวันไหนคะเดี๋ยวพี่ตอบเอง
ไปด้วยไปด้วย
เอาพี่เขตก็วิ่งบ่อยเนาะ
ตอบแทน วิ่ง
ครับ
จริงไว้นัดกันห้าคนไปวิ่งด้วยกันเลยเนี่ย
ได้เดี๋ยว ผม
City Run ตั้งชื่อคลับก่อน
ตีกอล์ฟตีกอล์ฟ
ได้เลยครับพี่
ตั้งชื่อคลับเป็น Beneunder Running Club
อ่า
ดูดี
ครับ
ดูดี
เฮ้ย
ดูดีครับ
Grand Opening
อ่ะ
ดีครับ
อ่ะสุดท้าย
ดีครับ
ครับผมก็อยากจะฝากแบรนด์
ฝ่ายนิดนึงค่ะ
Beneunder ด้วยนะครับนอกจากเสื้อผ้าแล้วเนี่ยก็จะยังมีพัดลมต่างๆเอออุปกรณ์ต่างๆที่
ครับ accessory เนาะ
เอื้อต่อการออกกำลังกายของพวกเราครับผมแล้วก็
อืม
นอกจากจะเป็นความสะดวกสบายแล้วเนี่ยเราอยากจะได้ถึงความกล้ากล้าทำกล้าลุยกล้าใช้ชีวิตในประจำวันนะ
ครับ อ่า
ค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ
อืม
โอเคค่ะ
ครับฝากด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่หนุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆ
เอ๊ะ
ขอบคุณพี่เกดครับ
เลย เดี๋ยวให้ไปพัก
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคุณมี่ของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับยังไงขอเสียงให้กับแบรนด์เสื้อผ้า Beneunder หน่อยครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ